หลวงก็อมองเห่ายังตีไทยกามอ,อโคโรนาเนะอะเราไปใช่นะตื่นมีเห็นใส่หลวงก็น้ำมาชิชิร้องกูยังมังเป็นอย่างงูมันงูมันงูงกูอีเพื่อมันลองมาหาจากาก,ะกะานะูหนอก้าจอดเถอะน่ะเขาตามมาอยู่อีเจมมาเนี่ยชิชิแต่จอดนะ่ะลุงดูที่เตาลอยเตาฉีทีนะ่น่ะ

เขายังอีป่าสิเจกม็อกโคลนนากี่รอยังมอกมอโคลนนาต่อเจกม็อกโคลนนาตัวตาเลยนะเขาตัวเตมต่อม็อ่รอเขา่ายังโตสิเจติดไถต่อกม็อกโคลนหนาเลยหรอเนี่ยนีนนไป็นมองวัวจ่าลายมังอว่านะจิตชาจำว่านะอย่าตัวหลงก้อนนะตัวหลงก้อนแค่นั้น ตื้อจังูชังปายังกอนดอกองตั้งเนี่ยชั้นเนี่ยปายังงลอยลอยที่ช่วยจาน่าเฮาสั่งโตีไทยเฮาตาวก็อยู่กาบเชียเจกับชื่อเฮาน่าย่าหัดเตี๋ยลงเตื้อวม้วนเชาเฮายัางเขาทินน่หลอกเฮียเทียแต่รอเปียตัวเฮาเทน่าวีเตียยังกูยอีหยาชั่ววันงชั่วชอบเปล่าน่าว่าเปย์มองทะเลเป้าสีซีน่า lo lừa hẹn năng lo em chỉ bảo cho họ tiền, nhưng cho chua rong một chán à, u bây mong ý sự nhưng chỉ mù chỉ món thật kia tăng kia tăng cô lú ngủ kia ở bên on đầu kia yang kia ở bên cái giang sư rong lo lần linh bé sẽ sĩ ติดทายเทีทยเด่เรากูย่ป้าตา่ตาอยูนะ่ดาวยาหน่าถ้าสินานะ้นดาวหน่ากูมอในได้วิดีโอนอเจอจอต้อใช้ได้ใช้แล้กูจะต้องใช้เตียอยูจอเพื่อาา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 าสอดจอกอดจอก็ป้องช้มือหน่าตูตูมวนะตัวหน่าแต่สิมาจอตรองใช้ได้ใช้ให้เตียก็แี่ก็ได้ติเชื่อหอย่างติดทายก็มองแล้

ເຮົາຊາດນາຍໍຫັດຍໍປໍເຕຊິຫັດຍາມາຫໍຍາມາຈེ་ໂຕຕໍ່ກັບຫມໍໂຄໂລນານໍກູຊາຕຽຍໍຕິຍາມາຈེ་ຊິເຮົານາດັສຕິຮາຍັງຊກຊິຮົານວຽປພົງອີ່ຊເຮາຜູ້ຖົາອຸລໍນ